ตกสะพานเลย อะไร
โอ้ ยังไม่ยอม ยังไม่ตกน้ำ
ตกน้ำไหม
ไม่ตก
ทำไมอ่ะทำไมไม่ตก
ถึงแพ้แล้ว
ฮะ
ทำไมแกแดดมากๆเลย ที่เป็นพื้นผ้าน่ะ ที่ดูจะในผ้า
กินในบ้านป่ะป่ะป่ะกระต่ายกินด้วยกันไหม กระต่ายน้อย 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 หนมกับพี่ดังไหม